M อะนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ 221 มะละกอนะครับ ไม่รู้จะตกเศษหรือเปล่านะครับ ถ้ามันว่าวเยอะๆ ก็นั่นแหละครับ มันมีสุ่มชั้นต่อไป ก็คือการสุ่มหิน Enchant นั่นเองครับ Enchant Costume Premium Service ใช้ยังไงเนี่ยครับ double click ไปนะครับ มันก็จะบวกแล้วเนี่ยเห็นไหม 20% EXP 20 job ได้ไม้คทา1อัน เวลาเรากด double click ไม้คทาเห็นไหมเวลาเราคุยนี่เห็นไหมแล้วเราก็เอา Silver Wire มา buff อะไรก็ได้เขาเวลาเรากด buff ประสบการณ์เขาก็จะบอกว่าใช้กี่ Silver Wire ได้ประสบการณ์ EXP อีกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้แล้วว่าสุ่มตรงไหน เอ๊สุ่มตรงไหนนะ
เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงจักรวาล Ragnarok ในทุกๆ ภาค เติมได้ทั้งไลน์หรือบนเว็บ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายที่หลังนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกเติมไวผ่อนสบายให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ GVIP นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรม 4 นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ 24 ชั่วโมง นึกถึง UG Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม เอาละครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชา costume ตัวใหม่ที่มันเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเวอร์ชัน5 เป็นแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งธีมแห่งความรัก ก็บอกเลยว่าวันนี้เราเอาสุ่มแค่ 5,000 บาท เราจะดึง Silver Wire มาทั้งหมด 15,000 Moonstone ให้มันเทียบเท่ากับราคาที่เรากำลังจะสุ่มนะครับ เรามาดู Silver Wire กัน Silver ตัวนี้นะฮะ เราจะซื้อกล่อง Silver Wire 40 เนี่ยนะครับ มาที่ 15,000 Moon หรือว่านี่เลยครับ 50,000 บาท เออไม่ใช่หมื่น 5,000 บาทนะครับ อ่ะ ซื้อจริง ซื้อจริง นี่ไม่ซุยไม่ซุยนะครับ แล้วเราก็เปิดมาปับนะครับ นี่ เปิดมาเลย เปิดมาเลย วันนี้ยังไงก็กำไร ลงทุน 5,000 กำไรเห็นเห็นบอกเลยว่ามีมะละกออยู่ 200 กว่ามะละกอ ก็มีอันเก่าอยู่ 10 อัน เฮ้ย เราอย่าลืมเรื่อง flash deal ด้วย มันมีสิ่งสำคัญที่มันได้ตัว Silver Wire อยู่ก็คือตัวแพ็คตัวนี้ฮะ 1,000 กว่า Moonstone นะครับ หรือว่าในราคา 300-400 บาทประมาณนี้แหละ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ มี premium ration service box 1 อันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะซื้อให้ดูนะ มันก็ได้ตัวมะละกอเพิ่มขึ้นด้วยครับซื้อมาแล้ว ซื้อมาปุ๊บนะครับ เราดูปุ๊บตัวนี้นะครับจะเท่ากับระยะเวลา 30 วัน premium service เลยนะครับ ในราคาโคตรถูกตัวนี้นะครับ ก็มีมะละกอแถมด้วย 10 อันนะครับ จริงๆมันคือมะละกอเอาไว้กดไม้คทาในแต่ละวัน แต่เราจะเอามาสุ่ม costume ไง เออนะครับอ่ะไม่ต้องไปสนใจเรื่องไอพรีเมียมนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้บอทนะครับเผื่อจะได้กล่องไวๆตอนนี้น้ำยาเหลือเพียบเลยตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 100M นะนี่ผมไม่อยากจะขิงนะผมเตรียมตังค์ไว้ทำคอนเทนต์แล้วนะครับหรือเอาไปขายดีมาเปิดไข่ต่อนะครับ M แพงเหลือเกินมีเป็นร้อย M อะนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ221มะละกอนะครับไม่รู้จะตกเศษหรือเปล่านะครับถ้ามันว่าวเยอะๆก็นั่นแหละครับมันมีสุ่มชั้นต่อไปก็คือการสุ่มหิน Enchant นั่นเองครับ Enchant Costume Premium Service ใช้ยังไงเนี่ยครับ double click ไปนะครับมันก็จะบวกแล้วเนี่ยเห็นไหม 20% EXP 20 job ได้ไหมคาถา1อันเวลาเรากด double click ไม้คาถาเห็นไหมเวลาเราคุยนี่เห็นไหมแล้วเราก็เอา Silver Wire มา buff อะไรก็ได้เขาเวลาเรากด buff ประสบการณ์เขาก็จะบอกว่าใช้กี่ Silver Wire ได้ประสบการณ์ EXP อีกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าสุ่มตรงไหน เอ๊สุ่มตรงไหนนะ <laughs> เอ๊มันก็คือตัวนี้ป่ะนะ นี่แหละนะครับ Exchange Costume for Random Enchant Box ไม่ใช่นะครับ พารากอนะครับเพื่อ Random Costume อันนี้ใช่นะครับเริ่มเลยไหมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ200อันใส่นัวใส่รัวไม่สนคำประกาศอะไรทั้งสิ้น พร้อมกำไรแน่นอน 5,000 บาท ไป มันรัวได้ไหมโอ้โหบวกแฮกมาแบบนี้คนดูมันต้องกาเมนหรือเปล่าผมต้องเอามะละกอขึ้นมาด้วยไหมว่ามันเหลือเท่าไหร่อุ้ยแต่สุ่มได้หลายรอบอยู่นะ หมวกแปลกๆมาแล้วอันนึงฮะกดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันมันน่าจะหลายรอบอยู่นะ กดเร็วๆนะครับ กาเมนเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เรารอดหุยแว่นแปลกๆมาว่ะ หมวกครับ ไม่สนประกาศจะ โผล่มาหน่อยชื่อประกาศ เฮ้ยโอ้โหโบมาแป๊บนึง เฮ้ย มีบงมีโบมีแว่นมีหมวกแล้วกาเมนนะกาเมนจะไม่ครึ่งทางนะ ยังไม่ครึ่งทางนะครับไม่ครึ่งทางคนดูบอกให้ผมไปจุ่มหินนะฮะเอาได้ดิอยากเห็นผมรวยเหรอได้เดี๋ยวรอจบอันนี้ก่อนไหมล่ะหินก็ได้30 ล้านป่ะเงินเยอะเงินเยอะ โอ้โหหมวกเพียบเลยคนดูลักษณะมันต้องโดนแบบรีไซเคิลไปเป็น Enchant Box แน่เลย Enchant Zone อ่ะโอ้โหแม่ง ผ่านไปแล้ว1/4โอ้โห ไอ้ยาอีกอ่ะอีกโอ้โหผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ ไร้ซึ่งกาเมนแต่ว่าครึ่งทางเนี้ยผมต้องไปส่องก่อนเพราะว่าถ้าไม่ส่องอ่ะของมันจะเต็มมันจะขัดใจอีกครึ่งทางครับมันส่องหมดเลยไม่ได้หรอเดี๋ยวกดส่อง อะไรมีมูลค่าก็บอกผมหน่อยผมต้องไปดูด้วยว่าสิ่งที่ส่องมาเนี่ยนะครับมันอยู่ใน tier อะไรส่วนมาก costume เนี่ยมันไม่ค่อยแบบแยก tier กันหรอกมันจะมีแบบโดดเด่นมาแค่แบบชิ้นเดียวที่แบบมันจะแพงไปเลย นะแต่มันจะไปแพงหรือเราได้กำไรจริงๆตรงหินนู่นน่ะ อ่ะเท่าที่เห็นหน้าจอเนี่ย ประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อน นะครับฝากไว้ก่อนโอ้ฝากก็เต็มดิอะไรอ่ะกดฝากไว้ก่อนให้มันเต็มไปอ่ะที่เหลือก็อีก100มะละกอเนี่ยน่าจะเปิดได้มาแล้วครับผมอ่ะเหลืออีก101มะละกอเนี่ยนะครับมันจะรอดกาเมนไหมเนี่ยอ่ะแล้วผมไปต่อนะอีกครึ่งทางนะครับตุ๊กตาผมไม่เห็นจริงๆนะตุ๊กตาไม่เห็นเลยนี่ก็จะเป็นแบบชุดชั้นในแว่นตาไอตาวงตาวิ้งอะไรทั้งหลายยังไม่มีนะ นะครับผมไปอีก100ครับ ผมไปอีก100ดูซิจะออกมาหรือเปล่า ปึ๊บโอ้โหโบครับ โบและหมวกสลับกันไป กาเมนนะครับ กาเมนพร้อมชื่อที่ประกาศ อ่ะยิ่งผมดูแค่ชื่อที่ประกาศก็ได้ โอ้โหโบเอาจริงดิหมดแล้วนะชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วนะโอ้โห รัวฮะ เฮ้ยแต่ว่าชื่อ Enchant Zone Box Double Attack เขามากันเต็มแล้วว่ะเขาเริ่มไปสุ่มกล่องกันแล้วอะดิ แต่ผมยังไม่ได้ปีกเลยอะดิชื่อไม่ขึ้นไม่มีอะไรขึ้นเลย เอาแล้ว ดูทรงเหลือ 3-4 วันสุดท้ายทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เปิดยังไงให้ได้ปีกงั้นก็ไม่ต้องใส่แล้วปีกขาวตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยละกันนับถอยหลัง3 2ส่วนมากมันจะได้อันสุดท้ายอ่ะ1เรียบร้อยถือแตก <laughs> ใน part ของ costume ผมแตกที่ 5,000 บาทถือว่ามันไม่มี costume ตัวแพงปะเนี่ยลองดู ปั๊บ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  โอ้ยผมไม่น่าเข้ามาเลยแม่งเอ้ยเจอแต่เสียงบากิ ก่อนออกก่อน ปั๊บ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  ตาวิ่งวงวิ่งวิ่งไม่มีเหรอแป๊บปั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 ๊บโอเคบอกได้เลยว่าแตกไอตากระพริบก็เป็น rate ที่ยากเหมือนกันนี่คือไม่ได้ตากระพริบเลยเนี่ยไอที่เห็นตรงหน้าจอเนี่ยถือว่าเกลือส่วนไอวิกน่ะน่าจะมีราคาอยู่เพราะว่ามันออกยากคนเราต้องมีความหวังจัดไปอีก 5,000 ล่ะครับโอ้ผมไม่เคยมีความหวังตั้งแต่ผมเปิด costume แล้วครับผมหวังว่าทรงมันจะเป็นอย่างนี้แหละอันนี้คือถูกต้องครับแต่ถ้ามันได้ของ rare อันนั้นมันผิดครับ เข้าใจไหมถ้ามันได้ของ rare เท่ากับผิด ไอที่เราจะต้องเก็บไว้อะ มันคือไอ วิกดิวิกผมยาวๆเนี่ยอันนี้น่าจะพอจะมีราคาได้ นะ ก็ไอตัวเนี้ยเราได้มาอยู่ที่เฮ้ยอันเดียวเองโง่อันเดียวนะเนี่ยโอ้สองอันสองอัน 5,000 บาทได้2อันอ่ะ อ่ะนอกนั้นผมโถมกล่องหมดแล้วนะไม่ต้องเก็บอะไรแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้แพงอะไรไอ้พวกเนี้ยมันเป็นของเกลือแล้วแหละดูจากแบบมันซ้ำๆกันหลายๆอันอ่ะถ้าขายก็คงจะยากอ่ะแต่ว่าเราไปลุ้นต่อที่2กันอีกครับเราก็มีความหวังอยู่นะมันยังไม่จบครับของแพงมันไม่ได้อยู่ที่ costume บอกแล้วว่าของแพงอ่ะมันอยู่ที่ Enchant Stone Box ครับถ้าใส่อ่ะปั๊บ ปึ๊บนี้นะครับ คือชั้นในมาเคลือบตาฮึบไม่มีอะไรดีเลยถ้าใน part เนี้ยถ้าในเรื่องของ costume น่ะแน่นอนถ้ามันจบแค่ costume recycle เป็นหินไม่ได้แน่นอนครับขาดทุนเจ๊งยับวิกแพงวิกเก็บไว้วิกเก็บไว้ผมว่า rate มันยากหนุ่มหล่ออย่างผมไม่ควรใส่วิกอยู่แล้วนะครับขายอย่างเดียวไอ้วิกนั่นน่ะ <laughs> อยากใส่ปีกแค่อันเดียวแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้ามันเปิดไม่ได้ก็แสดงว่าซีซั่นเนี้ยหรือเวอร์ชันเนี้ยมันไม่ใช่เวอร์ชันของเราก็ไปเจอกันเวอร์ชันหน้าถ้าจะเปิดแล้วใส่นะไม่ถึงกับไปซื้อหรอกนะครับเราก็คงใส่ปีกขาว open beta นะครับ ดูน้องคนนี้เขาใส่ดิ โอ้ชมพูทั้งตัวน่ารักจัดเอ้ยถ้าเป็นอาชีพนี้ใส่แล้วน่ารักกว่า hunter อ่ะในหน้าของสวมใส่เนี่ยผมได้กล่อง Enchant Zone Box ไปแล้ว50กว่ากล่องครับเดี๋ยวเรามารุ้นชื่อกันดีกว่าครับ ว่าหินอะไรจะโผล่มาบ้างโอเคฮะไปที่เดิมอ่ะมาลังโดตรงแมวตัวนั้นนะจำได้ปะครับ71กล่องครับเยอะจัดจัดหินราคาเท่าไหร่กันบ้างก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวได้หินอะไรดีๆเดี๋ยวเราไปเช็คครับว่าราคาเท่าไหร่ต้องได้แหละ F7 แล้วกันวันก่อน F9 แม่งแย่นะครับวันนี้ไปอยู่ที่ F7 แล้วกันโอ้มาทีละ10กล่องนะครับกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ10กล่อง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 เรื่อยๆไป10กล่องเอา11กล่องก่อนมันเป็นเศษ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ชื่อไม่มานะครับเรียบร้อยแตกไป1นะครับ ชื่อไม่มา ประกาศไม่ขึ้นนะครับไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดต่ออีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่พอใจไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชื่อไม่ขึ้นไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชื่อขึ้นแล้วไปอีก10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชื่อขึ้น2อันไม่รู้ว่าพอจะเจ็บน้อยเท่าทุนหรือขาดทุนมีหิน SPD กับหินดูด SP Garment SPD บวก1แล้วก็ SP ดูดของ Garment นี่คือตัวแพงที่สุดของการดูด SP และแต่ณปัจจุบันนะผมว่ามันราคามัน drop ลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันนะครับว่าคลิปนี้เราจะขาดทุนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปมาเช็คราคาไปพร้อมกันว่าผมขาดทุนเปล่าแต่ว่าไอหินหยิบย่อยอ่ะในบางอย่างอ่ะมันก็ขายได้นะคุณดูนะไอหินที่มันเป็นหิน strength หินอะไรขายแบบเป็น 500,000 400,000 1M อะไรอย่างเงี้ยมันมีบางอย่างขายได้ขายดีอยู่มันก็ 1M ก็40 บาทแล้วSP Restoration SP Restoration พิมพ์อย่างนี้มันออกปะวะโอ้ยหินฟิกแค่ 0.1 โคตรแพงอะอะไรหิน SP ไม่มีในตลาดเหรอเช็คไม่ได้เลยเช็คก็ไม่ได้สรุปมันไม่มีเนาะงั้นเราไปขายได้อยู่นะมี SPD อุ้ย SPD 25 เองอันนี้ Upper SPD 25 Garment SPD 25 นะครับ Stone SPD 20 โอ้โหหนักแล้วเห็นละ ผมเห็นความขาดทุนแล้วอ่ะขายล่าสุดที่ 19 นะครับก็ประมาณ 20 น่าจะออกแหละครับที่ 3 กุมภาเนี่ยล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอีกหินหนึ่งที่เราได้มาสรุปว่าไอหินนี้20 นะไอหิน SP โอ้ยแล้วก็แบบมันไม่มีคนขายไง 45หรอครับ 50 ออกดินั้นอ่ะมันไม่มีคนขายแล้วอ่ะ50 60 70 80 ไปเลยก็ได้บางเนี่ยในเมื่อมันไม่มีคนขายอ่ะมันต้องไปเช็คกับพวกตัว costume garment ที่มันติด op ดูด SP แล้วว่าราคาเท่าไหร่ถ้าหินแพงเกินก็ไปซื้อแบบที่เขาสำเร็จแล้วมันไม่ดีกว่าหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้นทุนเรา 550 ไอออนครับ ถ้าเรานับไอเนี่ย อ่ะ เอาอย่างดีเลย 50 ไอออน บวกกับอันนั้น 20 ไอออน ภาษีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ ภาษีก็จะเหลือสัก 60 ไอออนกลมๆ เท่ากับขาดทุนไป 3,000 กว่าบาท <laughs> มันคือความขาดทุนอีกแล้วเหรอนะครับ และแบบนี้จะมีกำลังใจเปิดไข่ใหม่ได้ยังไงเนี่ย ไข่ใหม่เดี๋ยวไปเปิดล่าง stream นะ ไม่เปิดใน stream นี้นะไอ้ไข่ใหม่แต่เปิดแน่อีก 5,000 แต่ว่าโอ้โห มันไม่ได้ดูจะได้ทุนคืนเลยว่ะ เดี๋ยวอันอื่นมันขายได้ ATK Middle ATK MATK พวกเนี้ยสัก M 2M อะไรอย่างเงี้ยพอได้ปะเออนะ ดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันไม่มีหินอะไรดีแล้วอ่ะ มันไม่ประกาศชื่อมันก็ไม่ดีละไอหิน AGI Attack Lower อะไรพวกเนี้ยมันก็พอจะได้อยู่แหละ คิดว่านะ เออ นะครับ ประมาณนี้ดีกว่าถ้าเป็นเรื่องของ costume นะฮะ